อีกเยอะเลย
เห็นใครว่าช่วงโควิดเกือบเลิก
หนูว่าเกือบเลิกเกือบ อยู่ได้ก็ ต้องยอมรับว่าเพราะนายหัวผมอยู่ได้ยืนอยู่ได้ทุกวันเนี่ยเพราะนายหัวมิตรนะขอบคุณนายหัวมิตร
นายหัวช่วยอะไรตรงไหนบ้างอะช่วงโควิดนะ
ในหัวในช่วงโควิดนี้ ช่วงโควิดเนี่ย เดี๋ยวเด้งขึ้นมาในเลขบัญชีโอ้ยประคองไปก่อนนะวีนะ
ก็เอามาช่วยค่ากุ้งค่าข้าวนักมวย
คือแก support ตลอด เกือบทุกเดือนช่วงโควิด
เพราะตอนนั้นไม่มีรายได้เพราะมวยไม่ได้ชก
ใช่ใช่ คือตั้งแต่ เริ่มสร้างมาใหม่ๆนายหัวเข้ามาสนับสนุนตั้งแต่เอาไอ้สองคมมาไว้อยู่กับผมแล้วแกก็ ช่วยมาตลอด มัน ถ้าคิดไปเนินเนี่ย
ตอนนั้นเอาใครมานะเอาใครมานะ
สองคมวสังพภัย
สองคมวอสังประภัยอุ้ยตั้งแต่ยุคลุมพินีพระราม
ยุคใช่ใช่ครับ
4หรือเปล่า
นั่นแหละที่ผมเริ่มสร้างค่ายมวยใหม่ๆก็นายหัวไอ้สองคมมา
เอาสองคมมาฝาก
เอามาอยู่มันดูแลไปดูแลเอาเอง คือได้แหละ
นั่นจุดเริ่มต้นที่รู้จักนายหัวที่ได้ว่ามีมวยมาซ้อม
ผม ใช่ใช่ คือนายหัวนี่รู้จักกันตั้งแต่ตอนสมัยผมดังๆนั่น
แต่ว่ายังไม่เคยเอามวยมาซ้อมตอนเราทำค่าย
ครับครับผมครับ
สองคนนี่คนสองคมเนี่ยคนแรกแล้วตอนที่ช่วงโควิดก็นายหัวก็ช่วยโอนมา support ตลอด
ครับผม โอ้ย ถ้าไม่มีนายหัวนี่ผมเดินมาไม่ถึงตรงนี้ยอมรับ บุญคุณมีมากมายเลยครับผม
แกก็ช่วยตลอดเนาะ อยากลุ้นมวยกับผมนะครับฝากไว้ด้วย2ช่องทางนะครับก็สมัคร add ไลน์ไปเลยครับสมัครฟรีมีโบนัสนะครับ @tiger ตอง9อย่าลืมใส่ at ข้างหน้านะครับตามด้วยตัว T ตัว I ตัว G E R 999นะครับมีทั้งมวยมีทั้งฟุตบอลและกีฬาอื่นๆอีกมากมายนะครับครบจบในเว็บเดียวและก็อีกหนึ่งช่องทางผมฝากไว้ก็คือพักยกเอาไว้ออกตัว @aek86 นะครับ @aek86 นะครับพร้อมที่จะรับใช้ท่าน 24 ชั่วโมงก็ฝากไว้ด้วย 2 ช่องทางนะครับเล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นผมการันตีเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์ไม่มีตกหล่นนะครับย้ำนะครับ 2 ช่องทางผมฝากไว้นะครับ @tiger ตอง9สมัครฟรีมีโบนัสครับครบจบในเว็บเดียวรวมไปถึงพักยกกับเอกชุมพรนะครับ @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ